ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้พูดถึงคุณูปการที่มีต่อพื้นแผ่นดินไทย ที่เราได้เชิดชูเกียรติ และได้บอกกล่าวให้หลายคนได้รู้จักชื่อเสียงของพระยาชมพู ที่ทำคุณให้กับแผ่นดินสยาม ขับไล่พม่า ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการกอบกู้เอกราชของชาติไทย วันนี้เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทายาทที่เก็บรักษาสมบัติของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยันและดาบ ซึ่งมีอายุกว่า สองร้อย ปี ทำให้เราได้นึกถึงความเสียสละ และการทำคุณงามความดีให้กับแผ่นดิน
ตอนนี้เป็นทายาทรุ่นที่เท่าใดบ่ฮู้เพราะว่ามันของโบราณมาแต่ต้นแต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่สืบทอดกันมาบอกว่าเป็นสมบัติของพระเจ้าชมพูที่เปิ้นไปต่อสู้กับข้าศึกร่วมกับพระเจ้าตากสินครับชุดนี้จะเป็นชุดที่ออกศึก
เสื้อยันและหมวกยันของพญาชมพูนี้ ได้ถูกเก็บรักษาไว้เคียงคู่กับดาบ ถือเป็นของสิริมงคลประจำตระกูล และยังเป็นของมงคลของแผ่นดินนพบุรีศรีนครพิงค์อีกด้วย ดาบของพญาชมพูนั้น ด้ามจับทำด้วยไม้ หุ้มด้วยเงิน ตัวปลอกทำด้วยไม้และหุ้มด้วยเงินเช่นกัน ตัวดาบยังคงความคม สังเกตจากรอยบิ่น อันเกิดจากการผ่านสมรภูมิรบมาอย่างโชคโชน ดาบเล่มนี้ถือเป็นของล้ำค่า และเป็นตัวแทนของพญาชมพูที่ได้สร้างวีรกรรม ขับไล่ศัตรูออกจากเชียงใหม่ นับว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจนะคะ ซึ่งเราคนไทยอีกหลายสิบล้านคนนะคะ ที่มีโอกาสได้ชมรายการนี้นะคะ ได้เห็นสมบัติเก่าอันล้ำค่า ซึ่งลูกหลานได้เก็บเป็นมรดกตกทอด แล้วก็เก็บเป็นหลักฐานนะคะ ถึงคุณงามความดีที่พระยาชมพู เป็นสิ่งที่เราควรจะเชิดชู และระลึกถึงในคุณงามความดีของพระยาชมพูกันนะคะ